ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเรียกประชุมสภาเทศบาลสมัยวิสามัญ สมัยที่ 1 ประจำปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2565 เป็นต้นไปมีกำหนด 15 วัน
สภาเทศบาล คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาต นำเรียนในเรื่องของ เรื่องแรกเลยนะครับ ในขออนุญาตแก้ไขเปลี่ยนแปลงในยติ 5.3 นะครับ ในวาระที่ 5 นะครับ เรื่องที่เสนอใหม่นะครับ ญัตติที่ 5.3 นะครับ ญัตติขอสภาเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเอกสารใหม่นะครับ ใน ญัตติขอรับความเห็นชอบขอให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ดำเนินการวางและจัดทำผังเมืองเฉพาะในพื้นที่เทศบาลนครพิษณุโลกของสำนักช่างนะครับ ญัตตินี้คณะผู้บริหารขอถอนนะครับขอถอนออกจาก การประชุมในครั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ส่งให้ท่านสมาชิกสภาได้รับ ทราบและตรวจสอบแล้วนะครับ มีท่านใดจะขอแก้ไขหรือไม่ครับ ถ้าไม่มี ผมขอมติเลยนะครับ ท่านใดรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 เมื่อวันจันทร์ที่ 26 กันยายน 2565 โปรดยกมือครับ ขอบคุณครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภารับรองรายงานการประชุมสภาดังกล่าวได้คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ พ.ศ. 2565 เมื่อวันอังคารที่ 30 กันยายน 2565 โปรดยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภารับรองรายงานการประชุมสภา 5.1 ญัตติรายงานการเพิ่มเติม แผนพัฒนาท้องถิ่น 2561 ถึง 2565
2565 จำนวน1เล่ม 2. แผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติมครั้งที่ 3/2565 จำนวน1เล่ม ท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติม และแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ.
2566 ถึง 2570 แก้ไข ของเทศบาลประมาณ มีความประสงค์ขอแจ้งต่อสภาเทศบาลนครพิษณุโลก กรณีแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2561 ถึง 2565 เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลง ครั้งที่ 14/2565 เหตุผลตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรข้อ 22 และข้อ 24 พ.ศ. 2561 ถึง 2565 พิษณุโลกเพื่อทราบต่อไป ขอแสดงความนับถือค่ะ
5.2 ญัตติ 5.2
ศึกษา มีความประสงค์ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณนี้โอนลดจำนวน 528,500 บาท แข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ระดับภาคเหนือและระดับประเทศ
เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ
ด้วยเทศบาลนครพิษณุโลกโดยสำนักคลัง มีความประสงค์ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่โดยมีหลักการและเหตุผลดังต่อไปนี้ส่วนในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ เป็นไปตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท 0808.2/ว 1095 ตามราคาซื้อขายในท้องถิ่นเนื่องจากคุณลักษณะเฉพาะไม่ปรากฏในบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ
ถ้าไม่มีผมขอมติเลยนะครับ สมาชิกสภาท่านใดเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวโปรดยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ
ด้วยเทศบาลนครพิษณุโลก โดยสำนักคลัง มีความประสงค์ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ โดยมีหลักการและเหตุผลดังต่อไปนี้ งานบริหารงานคลัง หมวดค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุ เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติรา
ยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ
และความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการให้เกิดประสิทธิภาพ เนื่องจากในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 เทศบาลนครพิษณุโลกไม่ได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการดังกล่าวไว้
ติดตั้งกล้องโทรทัศน์ตามที่เทศบาลกำหนด เพื่อติดตั้งในสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา
กล่าวโปรดยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ